โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FixGaming ครับผม วันนี้อยู่เกม Black Desert Online นะครับ วันนี้มาคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของ โปรแกรมแทร็กขยะ BDO Companion ซึ่งเป็นโปรแกรมของทางฝั่งของ NA เนาะ ก็เขากำลังพัฒนากันอยู่นะ ก่อนจะเข้าไปดูเนื้อหากันในเกมนะครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากๆจริงๆฮะที่กดสมัครสมาชิกแบบรายเดือนเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Subscription ในฝั่งของ Soup Live กับ Twitch TV หรือจะเป็น Membership ในฝั่ง YouTube ขอบคุณมากๆจริงครับที่สนับสนุนกันนะครับ มันจะเป็นกำลังใจแล้วก็จะทำให้ผมยังคงคอนเซปต์ของตัวตัวเองได้ในคลิปวิดีโอต่อๆไป ขอบคุณมากๆจริงฮะที่เลี้ยงข้าวขอบคุณที่ให้อาหารปลาขอบคุณมากๆครับ หลายคนจะได้เห็นผมใช้ในตอน stream นะ เป็นโปรแกรมที่ใช้แทร็กขยะ แต่ผมต้องพูดก่อนเลยว่า ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับโปรแกรมนี้นะครับ ผมไม่ได้เป็นผู้เกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น แค่เป็นคนใช้แล้วก็เอามาแนะนำให้คุณผู้ชมที่กำลังสนใจโปรแกรมนี้อยู่ ได้ลองเอาไปใช้กันนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าโปรแกรมมันมีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถเข้าไปแจ้งได้ตัวของ Discord ผู้พัฒนาเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องมาโหลดตัวโปรแกรมมันก่อนเนาะในส่วนของลิงก์ตัว Discord ของโปรแกรมเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงให้ใต้คลิปนะครับยังไงก็สามารถไปกดดาวน์โหลดได้ พอเข้า Discord เข้ามาแล้วนะครับ ไปที่หน้า Getting Started นะครับ ตรงนี้ลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยนะฮะโอเค เรามาดูค่า Request ของเขาก่อนว่า เขาต้องการอะไรบ้างนะครับ ก็คือ 1 ต้องเป็นตัวเกมภาษาอังกฤษเท่านั้น 2 ห้ามเปลี่ยนฟอนต์ให้ใช้ฟอนต์ default ของตัวเกมเท่านั้นด้วย 3 นะครับ เรื่องการตั้ง UI Scale นะ ที่ผมนั่งดูเขาพูดกันเนี่ยก็คือ 1 นะครับ ถ้าเกิดใครที่ใช้จอ 1080p หรือจอ Full HD อ่ะให้ตั้งอยู่ที่ 90% นะครับ UI ในเกมนะ UI ในเกมก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ มารูดตรงนี้ได้นะครับ โอเค ผมใช้จอ Full HD เนาะผมจะตั้งที่ 90% นะครับ ใครใช้ 2K ให้ตั้งไปที่ 100 นะครับ แล้วก็ถ้าใครใช้ 4K เนี่ยไปตั้งไปที่ 150 ได้เลย Requirement ที่ 4 นะครับ นั่นก็คือตัว Item Drop Log นะครับ ตรงนี้จะเป็น widget ของเกมนะ นี่นะมุมซ้ายล่าง พูดถึงเรื่อง Item Drop Log เนี่ย มันจะมีพื้นที่ในการวางนะครับ อันภาพนี้จะเป็นภาพตัวอย่างของหน้าจอของเราเนาะ เป็นภาพจำลองหน้าจอของเรา เราสามารถเอา Item Drop Log เนี่ยวางได้แค่ในพื้นที่สีเขียวเท่านั้นนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย โดยการวางเนี่ยห้ามมี widget หรืออะไรก็ตามแต่ไปบังมันนะ เพราะว่าถ้าบังปุ๊บเนี่ยมันจะไม่นับทันทีแล้วโปรแกรมจะ error ทันทีนะครับ อาจจะต้องรีโปรแกรมแล้วก็ setting กันใหม่หมดนะฮะ อันนี้ต้องระวังด้วยโอเคนะ อย่างยกตัวอย่างเนี่ยอย่างของผมเอง ผมจะเอาวางไว้ที่ฝั่งซ้าย นะเพราะว่าแชทอะไรต่างๆเนี่ยผมจะไว้ข้างขวาอยู่แล้ว โปรแกรมนี้จะ run ก็ต่อเมื่อคุณเล่นที่ Full Screen หรือ Borderless Full Screen เท่านั้นนะครับ Windows Mode ไม่สามารถเล่นได้นะ และเมื่อคุณ setup อะไรเรียบร้อยแล้ว ให้ไปที่หน้าเลือกตัวละครหนึ่งครั้งเพื่อ save ให้โปรแกรมมัน save ค่าเอาไว้ พอเราทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าโปรแกรมนี้วิธีการทำงานของมันก็คือจะคล้ายๆกับ OBS นะครับ คือจะเป็นโปรแกรมที่ capture หน้าจอเกมของเรา นะ แล้วมันจะอ่านจาก item drop log ที่มันมีข้อความเด้งขึ้นมาเท่านั้น นะครับ ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับตัวเกมนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมต้องบอกเลยว่าไม่มีสิทธิ์โดนแบนแน่นอนนะครับ ถ้าโดนแบน OBS ก็จะโดนแบนด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นแค่แคปหน้าจอเฉยๆเพราะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องโดนแบนนะครับ แต่ต้องย้ำอีกทีนะว่าดาวน์โหลดได้ที่ตัวของ Discord ของผู้พัฒนาเท่านั้น ห้ามไปดาวน์โหลดที่อื่นนะครับ ต้องย้ำอย่างนี้เพราะว่ามีหลายคนไปดาวน์โหลดที่อื่นมาแล้ว มันมีปัญหา ถ้าให้ดียังไงอย่าลืมมาดาวน์โหลดที่นี่ดีกว่านะครับ ตัวของ Discord ของผู้พัฒนาเองเลยอ่ะโอเค ต่อมา นี่คือหน้าตาของโปรแกรมมัน โปรแกรมจะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะ ตามที่ทุกคนได้เห็นเลย โอเคนะ เรามาดู setup กันก่อนว่าเราจะต้องเซตอะไรยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของ API Key เนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ถ้าใส่เนี่ยคุณจะสามารถอัปโหลดข้อมูลที่คุณได้ไปฟาร์มมาเนี่ยขึ้นกามอสได้เลยนะครับ โดยเราจะต้องใส่เป็น API Key API Key ของกามอสนะครับ นี่ นะให้เข้าไปที่ Setting นะครับ วิธีเข้า Setting ก็คือมาที่ Tool นะครับ แล้วก็เลือกลงมา ที่ Setting ตรงนี้ถ้าเกิดใครยังไม่ใช้เนี่ยก็กด Create แล้วก็กด Copy มาได้เลยนะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ในตัวของโปรแกรมเขา นะก็กด Paste แล้วก็ Save ได้เลย ใส่ค่าชื่อเสียงของตระกูล แล้วก็ถ้ามีห่อสาธารณประโยชน์อย่าลืมติ๊กด้วยนะครับ เพราะมันจะคำนวณเรื่องภาษีให้ด้วยในการขายของนะ โอเคเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์เอเชียเนาะเนื่องจากเราเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์นี้ แต่ถ้าใครเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นก็สามารถมาปรับได้นะคอนโซลก็ปรับได้ นะแล้วก็ save debug folder นะครับ calculate tag in overlay นะครับ โปรแกรมเนี่ยจะสามารถเปิดปิดได้ด้วยการกด hotkey นะครับ โดยมันจะ default อยู่ที่Control Shift H นะ ถ้าเกิดใครไม่ถนัดสามารถตั้งปุ่มได้ แต่ผมก็ถนัดปุ่มนี้ไปแล้ว ไม่เป็นไร นะครับ แล้วก็สามารถกด pause ได้ขณะที่คุณกำลังฟาร์มอยู่แล้ว อยากจะ pause ไปพักก่อนอะไรเงี้ยก็สามารถกดได้เหมือนกัน นะครับ ส่วนใครที่ stream แล้วอยากจะ track overlay โชว์นะครับ ก็สามารถเปิด overlay ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ พอคุณกด run โปรแกรมขึ้นมาก็จะมี overlay ขึ้นนะ ก็ตรงนี้เราสามารถมาตั้งได้นะว่าจะเอา size overlay ประมาณไหน ก็กดได้จากตรงนี้เลยตั้งค่าเอานะครับ คร่าวๆของโปรแกรมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ วิธีการใช้ก็กดเปิดนะครับ สามารถกดเปิดได้เลยนะ แล้วก็ปิดได้ แล้วก็ใครที่ใส่เป็น API key เนี่ย เราสามารถ กดอัปโหลดได้เลยนะครับ โดยการสามารถใส่เป็น ที่ที่เราฟาร์มนะครับ ก็พิมพ์เข้าไป โอเคแล้วก็สามารถกด save ได้เลยนะ มันก็จะ save มันก็จะส่งไฟล์เนี้ยขึ้นมาที่ตัวของ หน้าการเก็บข้อมูลของเรา เดี๋ยวผมให้ดู นะอย่างของผมเนี่ย มันจะขึ้นเลยนะครับว่าอัปโหลดโดย bdo Companion เท่านั้น ผมต้องบอกก่อนนะว่าโปรแกรมอ่ะมันยังไม่ได้โปรแกรมสมบูรณ์แบบนะครับ เพราะนั้นเรื่องการ track ขยะเนี่ยอาจจะมีผิดพลาด บ้าง นะอย่างที่ผมเจอก็จะแกว่งๆอยู่ประมาณ 500 1,000อะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะเก็บ เยอะเก็บน้อยบ้างก็ลองมาเช็คดูก่อน ข้อดีของมันก็คือเราจะสามารถลงข้อมูลใส่เว็บกามอสได้แบบ เรื่อยๆ โดยที่ก็มาเช็คดูตรงนี้นะครับทำปรับให้มันตรงได้โดยเราสามารถ edit จากเว็บกามอสได้เนาะ เอามา edit ขยะ ที่ถูกต้องให้มันได้ โอเค ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะ ใครที่ติดปัญหาตรงไหนสามารถมาพิมพ์คุยกันได้ใต้คลิปนะครับ ส่วนใครที่อยากได้คำตอบเร็วๆ ถามตอบสดๆเนี่ย ไปคุยกันช่วง live stream ได้นะ ส่วนถ้าเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโปรแกรมเนี่ย สามารถมาพิมพ์คุยใน ห้องของ Discord ของตัวผู้พัฒนาได้นะครับ อยู่ตรงนี้นะ Issue Feedback นะครับ แต่ว่าใช้เป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน เพราะเขาคงไม่มานั่งสื่อสารภาษาไทยนะครับ ก็ลองมาหาดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าไปลาดีกว่า เจอกันทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ